เนื้อขิงสด หนึ่งกิโลที่หั่นแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทราย เจ็ดร้อย กรัม แล้วน้ำส้มสายชู สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็น้ำเปล่า หนึ่งลิตร หนูชั่งเฉพาะน้ำหนักขิงสดนะคะ ที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะ แสดงว่าถ้าทั้งเปลือกอะต้องโลกว่านะ หลังจากนั้นก็เอาทุกอย่างอะค่ะ ผสมรวมกัน แล้วก็คนน้ำตาลให้ละลายแล้วนำไปตั้งไฟนะคะ รอจนเดือด พอน้ำเชื่อมเดือดแล้วเราก็เอามาวางไว้ให้เย็น เราจะใช้น้ำหล่อก็ได้นะ จะได้เย็นเร็วขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาปอกขิงกันนะคะ เราปอกด้วยช้อนนะ หนูลองขูดด้วยมีดแล้วมันไม่ถนัดนะคะ ช้อนมาสะดวกแล้วก็ปลอดภัยกว่า แต่เราจะใช้มีดในการตกแต่งส่วนที่เป็นตำหนิอะค่ะ แล้วก็ใช้มีดคมๆอะค่ะ เอาขิงอะที่ปอกเสร็จแล้วอะไปล้างให้สะอาด แล้วก็ใช้มีดคมนะคะ หั่นให้บางตามชิ้นที่เราชอบเลย แล้วก็ใส่เกลือสองช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราจะเอาความเผ็ดของขิงอะค่ะ ออกมาด้วยเกลือนะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเราจะวางไว้ทิ้งไว้แบบนี้สิบนาทีนะ จะได้น้ำเผ็ดๆของเขาอะค่ะ ออกมาได้เยอะ หลังจากนั้นเราก็คั้นน้ำมะนาวสดแปดลูก ใส่ลงไป ก็คือก่อนที่จะใส่น้ำมะนาวอะเราเทน้ำที่คลุกเกลือแล้วอะค่ะ ทิ้งก่อนนะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขิงเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะคะ เราไม่ได้ใส่สีนะ เราใช้น้ำมะนาวค่ะ พอใส่น้ำมะนาวลงไปแล้ว เราก็จะวางไว้อีกหนึ่งชั่วโมงเลยนะ สีเขาจะได้เข้มขึ้น นี่ค่ะ พอผ่านไปหนึ่งชั่วโมง เราก็เอามากรอง หนูกรองเพราะว่าหนูจะเอาเจ้าภาชนะเซรามิกตัวนี้ในการดองขิง ก็เลยต้องเทออกมาก่อน แล้วก็คั้นน้ำ บีบน้ำออกให้แห้งที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะบีบออกได้อะค่ะ หลังจากนั้นเราก็ซึ่งน้ำที่บีบออกมามันก็จะมีสีชมพูเลยนะ เดี๋ยวจะเห็นในแบบช็อตต่อไปนะคะ บีบน้ำออกให้หมดเลย ตอนนี้ขิงมันก็จะมีความเผ็ดเค็ม แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆอยู่นะ นี่น้ำที่คั้นออกมานะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเจ้าน้ำเชื่อมที่เราต้มไว้แล้วก็เย็นแล้วอะค่ะ